ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ช่อง LALALACE นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว Layover Vlog นี้นะคะ มิ้นจะพาทุกคนตะลุยกรุงโรมประเทศอิตาลีนั่นเองเนาะ ซึ่งมิ้นมาอิตาลีหลายรอบมากๆแล้วแหละ แต่ว่าไม่เคยออกไปเที่ยวเป็นจริงเป็นจังสักทีเลย ครั้งนี้ก็ได้เวลาออกไปตะลุยกรุงโรมสักทีนะคะ ซึ่งก็ไปคนเดียวลุยเดี่ยวเองเหมือนเดิมเนาะ จริงๆแล้วมีเพื่อนใน flight คนไทยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาตัดสินใจไม่ออกไปข้างนอกเนาะ แล้วก็เขาเคยมาเที่ยวแล้ว shuttle bus ฟรีมันก็ไม่มีแล้วเนาะ จากโรงแรมเข้าเมืองก็ราคาแรงมากๆ แต่มิ้นมองว่าโอเคมาทั้งที่ออกเลยก็ได้นะคะ แม้ว่าจะออกคนเดียวค่อนข้างอันตรายนิดนึง แต่ว่าก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
เราอยู่ไกลเมืองนะคะทุกคน เราอยู่ไกลออกจาก airport มาอีกนิดนึง ก็คือเอาง่ายๆใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเข้าเมืองอะค่ะ ก็นั่นแหละราคาเลยแรงนิดนึงนะ ก็ไม่รู้ Uber จะใช้เวลานานไหมเนาะกว่าจะมา
มินก็ไม่คาดคิดว่า <laughs> รถที่มารับเป็นรถประเภทเดียวกันกับที่รับลูกเรือมาจาก airport นะคะ นั่นก็คือรถที่มีหกที่นั่งแบบนี้เนาะ นี่ แล้วก็จะมีประมาณสองที่นั่งด้านหน้านะคะ ซึ่งเนี่ย คือเวลาถ้าเรามาบ้านเมืองหรือเราเราแบบนั่งรถออกมาไกลจากเมืองแล้วแบบรถบัสมันเข้ายากอะส่วนใหญ่เขาจะเอาเป็น เป็นรถแบบเนี้ยรถเล็กเป็นแวนมา ซึ่งแวน รถแบบเนี้ยคือ Mercedes-Benz นะคะทุกคน <laughs> ภาพลักษณ์ของ Mercedes-Benz ในไทยแลนด์คือคนรวย เป็นรถของความหรูหราและความแบบว่ามีกินมีใช้เนาะ แต่ว่าเวลาเรามาต่างประเทศเนี่ย เราจะแบบเริ่มไม่ว้าวแล้ว เพราะเราเห็นกันมันเป็นแบบทั่วไปแล้วเนาะ มันเป็นมันเป็นรถทั่วไปที่เขามาใช้ขับเป็นเรียกง่ายๆว่าแท็กซี่เลยทุกคนเออ คือตอนนี้กำลังรอลุ้นว่าเราจะไปถึงที่นู่นอ่ะ ก่อนพระอาทิตย์ตกหรือเปล่าทุกคน เพราะว่ามินอยากไปชมวิวก่อนพระอาทิตย์ตกเนาะ คือมินมองว่าการเที่ยวบ้านเมืองยุโรปในช่วงเนี้ย ช่วงเข้ามกรากุมภากำลังดีเลย คือประมาณธันวา มันจะโคตรหนาวเลยอะพูดไม่ถูกอะหนาวมากอะตอนที่มินมามิลานเดือนธันวามินสั่นมาก แต่ว่าวันเนี้ยมาอากาศเหมือนเหมือนโดฮาแค่เย็นกว่าเท่านั้นเองแล้วเราอยู่ได้ จริงๆแล้วเวลาที่ได้นั่งมองวิวระหว่างทาง ที่มิ้นจะไปสถานที่เที่ยวต่างๆ มันรู้สึก ดีใจ อย่างบอกไม่ถูกเลยทุกคน มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ มิ้นไม่ได้ทำสำเร็จแค่อาชีพที่มิ้นอยากจะเป็น แต่ มันคือการที่มิ้นได้เดินทางไปในที่เที่ยวที่วันหนึ่งมิ้นไม่ได้คิดว่ามิ้นจะได้มา อย่างวันเนี้ยมิ้นกำลังจะไปสนามกีฬา Collosium ในกรุงโรม มิ้นก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเคยเห็นมันในหนังสือประวัติศาสตร์หนังสือสังคมตอนสมัยประถมอะ แต่วันเนี้ยตอนเราโตขึ้นมาใครจะไปคิดว่า มิ้นกำลังจะไปเห็นมันด้วยตาเปล่าของมิ้นเอง มิ้นเลยอยากให้กำลังใจทุกๆคนที่กำลังตามฝันอยู่นะคะ อย่าเพิ่งท้อ สักวันคุณอาจได้มายืนอยู่ในจุดที่มิ้นยืนอยู่ก็ได้
ตอนนี้เดี๋ยวจะเดินไปอีกสปอตหนึ่งนะคะทุกคนก็ เป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปสวยๆ ซึ่งตอนนี้แสงของพระอาทิตย์กำลังจะตกเนาะ มันก็จะสาดเข้ามาที่ตรงด้านบนของอาคารพอดีนะคะ แล้วก็คือสวยโคตร ทุกคนเขาจะถือกระดาษ วาดรูปกระดาษสเก็ตกันไว้ทุกคนเลยอะเออ ก็ไม่รู้ว่าเขาเรียนเอกวาดรูปกันหรือว่าแบบเขามาสเก็ตภาพเป็นแบบว่าเป็น hobby เป็นงานอดิเรกนะคะ เจ๋งอะก็ดูดิมันสวยมากอะสวยขนาดนี้เราสวยโคตร ว้าว จริงๆมีที่ให้ไปเยอะมากเลยอ่ะ พอมาดูแมพตอนนี้เราอยู่แถวๆนี้นะคะ โคลอสซิโอเนาะ แล้วก็โอ้โห ตรงนี้คือ มีแถบให้ไปเยอะมาก อันนี้เป็น อะไรก็ไม่รู้อ่ะ ดูเหมือนเป็นแบบโอทาวเลยอ่ะ โอ้โห เที่ยวไม่หมดจริงๆ เยอะมาก ได้เวลาตามล่าร้านอาหารกันอีกแล้วทุกคน ย่านที่มินเดินอยู่นะคะ มันก็เขาเรียกกันว่า City Center อ่ะ ก็คือชื่อเหมือน City Center ที่โดฮาเลย ก็คืออารมณ์เป็นเหมือนย่านใจกลางเมืองหรือใจกลางที่รายล้อมไปด้วยผู้คน แล้วก็รายล้อมไปด้วยตึก แล้วก็ที่ต่างๆที่คนเขาจะมาเที่ยวมาใช้ชีวิตกินอยู่กันในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กำลังดูอยู่ว่า จะไปร้านไหนดี คือน่านั่งทุกร้านเลยอะเอาจริงแบบชอบบรรยากาศแทบทุกร้านอุ้ยแต่ร้านนี้ดื้อดื้อมาก ต้องลองไหมลองร้านนี้กันดีกว่าเนาะ ทุกคนชีวิตช่างน่าเศร้า ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต คือมาอย่างดีกลับแบบ กลับแบบน่ากลัวน่ากลัวกลับแบบเสียวๆไม่ถึงโรงแรมทุกทีเลย เพราะว่าพอไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วอะเราก็เรียก Uber ไม่ได้ แล้วพอเรียก Uber ไม่ได้อะเราก็เปิด Google Map ไม่ได้ ต่อให้เราเรียกแท็กซี่ และแท็กซี่ไม่พูดภาษาอังกฤษก็คือ เอา address ให้ดูเขาก็แบบงงๆอ่ะเออ แต่ว่าโชคดีมากคือพนักงานที่ร้านอ่ะเขาใจดีและเขา nice มาก คือนี่ก็พยายามสื่อสารว่าเออ Wi-Fi แบบมันไม่ทำงานเหรอที่ร้านเขาบอกว่าเออพอดีที่ร้านอะความพีกอะเนาะที่ร้านวันเนี้ยเขาเปิดซ่อมแซมพอดี เขาก็เลยใช้ Wi-Fi ไม่ได้เออนั่นแหละ สุดท้ายก็คือ เขาก็เลยโทรเรียก เอ่อ โทรเรียกแท็กซี่ให้ แต่สุดท้ายก็กำลังสื่อสารกันว่า เขาไปถูกใช่ไหมเนี่ย คือจะไป drop ถูกใช่ไหม ไม่ได้ไป airport นะ แต่ไปโรงแรมที่อยู่ย่าน airport อยู่เมืองเดียวกันกับ airport ก็คือฟิลมินิซิโออะไรสักอย่างนะคะ เอ่อ ตรงนี้เป็นมุม ที่ทำน้ำร้อนละกัน เพราะว่าไม่มีชากาแฟอะไรให้เลยทุกคนมีแค่กาอันนี้มากับน้ำแบบนี้สามขวด อันนี้มินเอามาเองนะคะ ก็ นั่นแหละ คือโรงแรมประหยัดงบมากนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แบบแขกเข้าพักก็น้อยเนาะ เขาก็ต้องบอกว่าจัดการงบไอ้พวกนี้นะคะ แล้วก็กระเป๋ายังชีพก็เอามาเอง ดูด้านนอกหน้าต่าง คือโรงแรมเราถึงอยู่ไกลมากๆเลยไง ทุกคนเห็นความ เขียวขจีนี้ไหม แบบ คือถ้าพูดว่าโรมทุกคนก็จะแบบเออโรมจริงๆหรออะไรเงี้ย จริงๆโรงแรมไม่ได้อยู่ในโรมนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องพีคให้ฟังก่อนไปทำ flight กันนะคะ ตอนนี้แต่งหน้าอะไรเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงไป check out นะคะทุกคนก็เมื่อวานน่ะตอนที่มินไป Collosium ใช่ป่ะสนามกีฬาเอ่อกลางกรุงโรมนะคะ ก็พอลงรถอะไรมินก็แบบตื่นเต้นนะทุกคนคือมัน มาครั้งแรกมันโคตรตื่นเต้นเลยเนาะ ก็เดินถ่ายรูปถ่ายรูปไปเรื่อยๆ จนไปหยุดอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ตอนแรกก็ plan ว่าแบบเออเดี๋ยวคงจะมากิน ร้านนี้เนาะตอนแบบเดินถ่าย vlog ทำอะไรเสร็จก็ค่อยกลับมาอะไรเงี้ย จนเหมือนแบบอาจจะหยุดยืนอยู่นานมั้งแล้วเอ่อ manager ของร้านเขาก็ออกมาคุยเล่นด้วยเขาก็แบบเป็นผู้ชายอิตาเลียนนั่นแหละก็แบบมีรอยสักมีอะไรแบบเท่ๆเฮี้ยวๆเลยนะทุกคนแล้วก็บอกว่า ก็ชวนคุยจิบปาถาม blah blah ถามมินุมาจากไหนอะไรเงี้ยมาครั้งแรกหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็แนะนำจุด spot ต่างๆ ว่าตรงเนี้ยโอเคนะอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็ตบด้วยการที่ชวนมินไปดื่มต่ออะไรอย่างงี้ ซึ่งมินบอกว่าถ้ากลับมาทานนะเดี๋ยวมินอาจจะมานั่งดื่มที่ร้าน แต่ว่าแบบเดี๋ยวดูก่อนละกันอะไรมาบังเอิญเจอกับเขาอีกรอบนะคะ manager คนนี้ ก็คือเหมือนเป็นทางเดินกลับบ้านเขาก็ชวนคุยบอกว่าอ๋อเนี่ยฉันเลิกงานแล้วสรุปไปดื่มกันได้หรือยังมินก็แบบ เอาไงดีวะ ก็เลยปฏิเสธไปก็งัดไม้ตายที่มินชอบใช้คือขอโทษนะ I'm waiting for my friends อะไรเงี้ยแบบรอเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยเออ มีผู้ชายอิตาเลียนอีกคนหนึ่งเดินเข้ามา คือมินอะมีความรู้สึกว่าเหมือนคนเนี่ยเขาอะจ้องจะมาคุยกับมินสักพักแหละ คือผู้หญิงอะเรามี sense อยู่แล้วเนาะแล้วก็ขยับขยับมาข้างๆมินเรื่อยๆ แล้วก็ชวนคุยเรื่องวิวอะไรเงี้ยว่าแบบ เออ it's so beautiful isn't it อะไรเงี้ยแบบเออชวนคุย blah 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 ก็แบบมินก็คุยได้ปกติไม่มีอะไรเนาะ แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็ บรรยายให้ฟังว่าเออแถวเนี้ยมีสถานที่อะไรสำคัญบ้าง แล้วก็มีแบบอะไรที่น่าไปเดินเล่นบ้าง ตรงเนี้ยเรียกว่า City Center นะ แล้วก็แบบอะไรอะไรก็ว่าไป เสร็จปุ๊บตอนเดินลงมาทางมันขรุขระมาก แล้วมิ้นใส่เออรองเท้ามีส้นแบบนิดนิดนึงส้นแบบนิดเดียวเอง แต่มิ้นแบบเฉยๆมิ้นเดินได้เนาะเขาเอามือล้วงเข้ามาในเสื้อโค้ทแล้วดึงมือมิ้นไปจับ แล้วมิ้นก็แบบ คือถ้าในหนังอะมันคงโรแมนติกมากเว้ย แต่ว่าอันนี้มันชีวิตจริงเราก็ต้องแยกแยะให้ออกว่ามันคือความโรแมนติกหรือมันคือการคุกคาม get ไหม แล้วทีเนี้ยก็แบบเฮ้ยอะไรวะเออแต่มินมินไม่ได้ตื่นตระหนก หวาดกลัวอะไรขนาดนั้นเพราะว่าด้วยความที่เราชินกับวัฒนธรรมต่างชาติ เราเคยเดทกับต่างชาติมาเราอะไรหลายๆอย่างเราเรารู้วิธีรับมือเนาะ มินก็บอกว่าเออ เขาทำกันแบบนี้เหรอเป็นเรื่องปกติอยู่ๆมาเพิ่งรู้จักกันแล้วจับมือคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอันนี้เป็นวิธีแบบ approach ผู้หญิงที่คนอิตาเลียนชอบ ถ้าเขาชอบใครเขาจะ approach แบบนี้มินก็แบบ no มันไม่ได้แบบนี้ปะคือรู้ว่าอิตาเลียนเขาจะมีความ romance ค่อนข้างสูง แต่ว่าแบบนี้มันดูคุกคามนิดนึงมินก็เออ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรก็คือแบบปล่อยมือแล้วก็เดินเองอะไรอย่างงี้ฟ้าก็มืดมากแหละเขาก็ดึงมินเข้าไปกอดแน่นมากมินแบบ ก็แอบตกใจนิดนึงเนาะแต่ว่าก็แบบไม่ได้อะไร เพราะเราก็มีสติเรารู้ว่าเราจะเอาตัวรอดยังไงในสถานการณ์นี้เนาะกอดแน่นแบบกระดูกจะหักอะทุกคน คือมองไปรอบๆอะใช่มันมีคู่รักที่เขามาเดินจับมือกันมาจูบกันมาแบบเอ่อมา skinship แบบต่อหน้ามิ้นแบบรอบๆเลยเนาะบริเวณนั้น แต่ว่าแบบเนี้ยมันไม่ใช่ ก็รู้สึกว่ามันแบบ มันผิดมันมันมันผิดปกติอะเออคือการที่แบบคุกคามทางเพศ แล้วก็การที่แบบเออล้ำเส้นอะ cross the line อะเออประมาณนั้น ทีนี้ก็พยายามพูดดีๆ เพราะเราก็แบบไม่ได้สติกระเจิดกระเจิง เราไม่มีของอะไรป้องกันตัวนอกจากตัวเราเองและสติเนาะ เสร็จปุ๊บก็พยายามพูดบอกว่าเนี่ยแล้ว you รู้ไหมว่าสิ่งที่ you ทำอ่ะ you อาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติสำหรับ you you อาจจะมองว่า I เป็น target ของ you เพราะ I เป็น Asian แล้วยิ่ง you เดาออกได้ว่า I เป็นลูกเรือที่มาแค่วันเดียวแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับ you อย่ามาทำอย่างนี้อ๋อเพราะว่าที่มินพูดแบบหลาย ๆ อย่างที่แรงออกไป เพราะว่าเขาพยายามเหมือนแบบพยายามจะเกลี้ยกล่อม พอกอดเสร็จเขาบอกว่าอยากไปดื่มไวน์กับ you อยากไปแบบไปต่อกับ you ไปต่อในเชิงแบบนั้นอะ get ไหมซึ่งมันคือ one night thing อะมัน one night thing ก็คือ one night stand เนาะ เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าเออ you will never forget about Italian night อะไรเงี้ย เฮ้ย ปะเออ แล้วเขาก็เลยผลักมินออกเนาะ ไม่ได้ผลักกระเด็นนะผลักออกเฉยๆ แล้วก็ เดินสะบัดตูดไปเลยอะทุกคน แล้วก็บอกว่า good night then มินก็บอก yes you too แล้วมินก็เดินไปอีกฝั่ง มินแบบเชี่ยทำไมเรากวนตีนขนาดนี้วะ <laughs> มินก็แบบ ไม่ได้มาอัดแชร์ให้ฟังว่าเออฉันเก่งมากแบบฉันอวดเก่งอย่างนี้แต่แต่จะบอกว่าทุกๆ ครั้งที่ออกไปเที่ยวอ่ะมันอาจจะเป็นข้อเสียที่ว่ามินเป็นคนที่โคตรไม่กลัวอะไรเลยอ่ะเออแบบกล้าเกินไป จนทำให้แบบ อาจจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ได้ เพราะว่ากล้าพูดกล้าคุยกับคนแปลกหน้าอะไรเงี้ยแต่มินก็มีสติแล้วก็ระมัดระวังมากพอว่าเออจะผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้ไงเนาะประมาณนี้ ซึ่งจริง ๆ เมื่อวานตอนแบบแยกย้ายกับผู้ชายคนเนี้ยคือ เออเราเดินกันไปในตรอกแบบมืดๆมากเลยนะ คือโดนฉุดได้เลยอะเออพูดตามตรงเลยประมาณนี้แบบ ประสบการณ์แบบเขย่าวขวัญมากทุกคน <laughs> ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวมิ้น ก็จะเตรียมตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนยูนิฟอร์มลงไป check out เตรียมตัวไปทำ flight แล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ vlog หน้านะคะ จะเป็นที่ไหน Layover ไหนติดตามได้ที่ช่อง LALALACE เหมือนเดิมค่ะทุกคน บ๊ายบาย